Life Cycling Story สนับสนุนโดย เครื่องดื่มอัดลม 100 plus.
ครับผมขอคำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับพี่
เอาละพี่เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องอยู่ในความปลอดภัยกันทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ก็อันดับแรกผมแนะนำเลยว่าถ้ายังไม่เคยปั่นนี่ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการ skid นะฮะ skid brake
เอ อ
อ๋อ เบรก
skid stop skid brake นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณมือต่างๆนานาขอบอกเลยพื้นฐานของ fixed gear เนี่ยฮะโดยปกติแล้วเขาจะไม่มีเบรกแต่ด้วยการที่เราต้องมาปั่นในกลุ่มกันอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ผมว่าควรที่จะมีเบรกไว้ในการที่จะช่วยในการ save ในเรื่องของ
สักนิดหนึ่ง
สักนิดนึงแล้วก็
safety safety
ใช่ครับแล้วเราก็จะต้อง ฝึกการ skid ให้เป็นด้วยเพราะว่าถ้าเราทำงานทั้งสองอย่างเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะสอดคล้องถ้าเบรกหน้าอย่างเดียวนะฮะข้างหลังคุณอาจจะมีการเขาเรียกว่ากระดกหงายตีลังกาได้ต้องใช้การ
ตีลังกาครับผม
skid brake ช่วยในการให้มัน balance กันทั้งสองอย่างเลยแล้วก็อย่างหนึ่งฮะเป็นท่าที่เท่มากๆสำหรับชาว
ครับผมครับผม
fixed gear ก่อนติดไฟแดง
ยังไงครับผมยังไง
เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูระหว่างติดไฟแดงเนี่ยมันจะมีการ skid เพื่อที่สไลด์เข้าไปแล้วจอดแล้วก็มองหน้าแล้ว tag stand
โอ้โห
โดยที่ไม่เอาขาลงโดยที่ไม่เอาขาลงอ่ะ
โอ้โห ไม่เอาขาลงกลางสี่แยกไฟแดงคนประมาณเกือบพันคนรอบๆสี่แยกไฟแดงมายืนดูยืนมองด้วยความตะลึงรอลุ้นเมื่อไหร่มันจะล้มอะพี่
เคยพลาดไหมเคยพลาดไหม
เคยครับ
กึ่งกายกรรม
ถ้าผมบอกเลยถ้าใครอยาก IG กดไลค์เยอะๆนะครับพยายามถ่ายคลิปว่าทำล้มเยอะๆเดี๋ยวจะมีคนมา
คนจะเข้ามาให้กำลัง
คนเข้ามาสมน้ำหน้า
ใช่
ใจ
<laughs> ก็มาสมน้ำหน้าครับอ่ะแต่เดี๋ยวไงผมจะค่อยๆบอกว่าวิธีการ
สมน้ำหน้าแทน
skid นี่ฮะ
ครับ
ต้องมีตะกร้ออันดับแรกเลยต้องใส่ตะกร้อนะครับหรือมีการใส่
ครับผม ครับผม
cleat เพื่อที่จะล็อกในการ
ครับ
skid ในการดึงใน skid
ครับเพราะว่า fixed gear พี่โจ
นะ เนี่ย
มันฟรีไม่ได้เห็นไหม
ใช่ไหมล้อมจะฟรีไม่ได้
ดังนั้นการจะหยุดหมุนน่ะมันก็คือพี่โจต้องฝืนแรงไว้อย่างเงี้ยอ่ะหยุดแล้วล้อก็หยุดเห็นไหม เนี่ยการ skid ก็คือการขี่มาแล้วก็หยุดมันให้มันอยู่กับที่
มัน
โอ้โหนี่หัวเข่าไม่แตกเหรอครับเนี่ย
ก็นิดนึงครับ
เดี๋ยวพี่กวางทำท่ากายกรรมให้ดู
โอ้โห เชอร์
ใช่มันก็ใช้เทคนิคนิดเดียวจริงๆแล้วมันอยู่ที่เทคนิคถ้าพี่ลองนึกว่าถ้ามีการเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งการ skid stop ใช่ไหมครับคือลักษณะที่ว่าเราปั่นเร็วๆอยู่ใช่ไหมครับในการที่เรา
ครับ
จะเบรกหรืออะไรมันค่อนข้างที่จะยาก
ใช่
เราต้องใช้วิธีการ ดึงล้อหลังให้ยกขึ้นให้ลอย
อ๋อยกลอยขึ้นมาหน่อยแล้วก็
ยกลอยไม่ได้แล้วก็เกร็งขาฝืนนี่ลงไปปึ๊ดมันจะฟึดมันจะฟึด
ฝืน อ๋อเข้าใจละ
เนี่ย skid stop
ABS
มันจะจึ๊บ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 เลยนะฮะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือไปฝืนถ้ามันอยู่บนพื้นนี่คือ
ไม่ได้อยู่แล้วครับหัวเข่า
โอ้โห
ไม่ได้ครับ
หลุดครับ
ครับผม
ต้องใช้วิธีการยกหลังให้ลอยนิดนึงแล้วก็ลง
เหมือน ABS เลยอีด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 
ครับนี่คือ skid stop แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียก skid ยาวๆเนี่ยครับไว้สำหรับ หล่อๆโชว์หญิงถ้าเราปั่นปุ๊บเราเห็นหญิงเยอะๆอย่างเงี้ยเอาแล้วเว้ยเราผ่านสวยๆ skid ก็ไปหาแล้วสไลด์เข้าไปแล้วล้มโชว์น้องเขา
สกิดเข้าไปหาได้เลย โอ้โห พี่เคยได้หญิงมั้งวะ
<laughs> ผมไม่อยากพูดเดี๋ยวพี่ผมว่าถ้าพี่ได้ขี่คืนนี้ ผมว่า มาดูกันแล้วกันนี่
นี่
ไปเลยดีกว่าอยากเห็นละ
เรียนก่อนเรียนก่อน
เรียนก่อนครับ
เรียนก่อน
เดี๋ยวไปฟั่มหน้าสี่แยก
เอาละ
เดี๋ยวผมก็ค่อยสอนทีละขั้นแล้วก็ในเรื่องของจักรยาน fixed gear ที่อย่างที่แมวทองว่าแล้วครับ
ครับ
มันจะแตกต่างจากจักรยานทั่วๆไปคือมันไม่มีการฟรีเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะมันจะใช้รอบขาเราล้วนๆวิธีการเบรกระยะเบรก
ครับ
มันเป็นจักรยานที่ต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูง
อืม
ในการที่จะต้องมองเราจะปั่นเพลินๆแบบชิลๆไหลๆฟรีๆไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับเพราะว่า
ไม่ได้นะ
มันต้องมีสมาธิต้องคอย concentrate กับเส้นทางดูคนดูถนนอย่างในหนังเขาจะมองซ้ายมองขวาจินตนาการแล้วว่าข้างหน้าถ้าเกิดมีรถมาคุณควรที่จะทำยังไง
ครับผม อืม
หรือควรหลบซ้ายหลบขวานี่ครับ
ครับผม
เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเลยการปั่นจักรยาน
ครับ
fixed gear นี่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้เวลาในการนิดนึง
ฟังแล้วมันนะ
มันต้องมีสมาธิ
ฮะ
ครับผม
มันเป็นอะไรที่สนุกเดี๋ยวพี่ได้ เก็บประสบการณ์ตรงนี้ฮะผมว่าพี่จะลืม road bike ไปเลยมั้ง
เอา ลองดูกันดีกว่าป่ะ
ครับ
โอเคไปครับมาตามมา เอาละครับเหตุผลอย่างหนึ่งที่ผมพาพวกพี่ๆทั้งสองสามท่านเนี่ยมาจอดตรงนี้เพราะอะไรดิผมจะพามาหาเจ้าของรถของทั้งสอง
ครับผม นี่เลย
คันนี้เหรอ
คันนี่ใช่เลยเนี่ยครับ
งามมากๆนะครับ
สีแป้นแลนอย่างเงี้ยนะ
สวยไหมสวยไหม
โอ
คน้นี้เขามีฉายาชื่อจริงเขาชื่อคุณเก่ง
เจ้าของรถเนี่ยครับ
นะ ชื่อคุณเก่งแต่เขาเป็นฉายาของ King of the Alley Cat
โอ้โหอลิแคท
นี่ครับและอีกคันหนึ่งนะฮะก็อีกคันนี้เลยนี่คันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าคุณโมหรือโมแล้วเนี่ยฮะก็เป็นคนที่ชอบสะสมรถจักรยานมากมากยังไงเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าเดี๋ยวเราหากันแป๊บนึงดีกว่าพี่
อลิแคท ฮะ ฮะ โอ้โหดูแฮนด์ดูแฮนด์
ดูแต่ฮันดูแต่ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาก่อนว่าอยู่ไหน
โอ้โห
อ้าวนี่ไง
เจ้าของ
สวัสดีครับ
เอาแก
โอ้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โบเก่งสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวนิดนึงนี่ โมนะครับ
ครับผม
นี่เก่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก
ค็รับสวัสดีครับ
ผม
คนนี้ผมไล่ทีละคนเลยดีกว่าว่าคนนี้เขาเป็นยังไงเนี่ย King of Alley Cat เป็นยังไงอ่ะ
เก่งเก่งสักใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
สักใหญ่ใช่ใช่ในฉายาของเขาแบบหลายๆคนรู้จักเลยว่าเขาเป็นเทพยังไงเอางี้ดีกว่าเก่งลองเล่าให้ฟังเลยว่า
อ๋อสัก
คุณมีพฤติกรรมหรือความเก่งฉกาจแค่ไหน
มีกับความเสี่ยง
วีรกรรมวีรกรรมครับวีรกรรม
ครับ
อ่ะก็
อ้าวเล่าพี่โจ้ฟังหน่อย
ส่วนใหญ่ว่าผมก็จะถนัดที่สุดก็คือแข่ง Alley Cat นะครับแข่งใช้
ครับผม
fix แข่ง
ครับ
งงไหม Alley Cat อะไร
เออ
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยอันนี้แค่
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้จักรยานหน่อยดีกว่าว่านี่สีชมพูเชียวทำไมถึง
ยังไงยังไง
มันยังไง
สีชมพูถามก่อนเลย
มันฟุ้งฟิ้ง
ไม่ ฮะมันก็ สวยดีผมชอบเพราะสีมันนะฮะ
ก็จบเปล่าครับ
เออจบ
การปั่นอันนี้คันนี้เป็นยังไงบอกให้พี่โจ้และพี่ๆหลายๆคนได้ทราบแล้ว
ครับผม
Alley Cat เนี่ยจริงๆมันเหมือนเป็นการแข่งขันของพวกมันเกิดมาจากการแข่งขันของพวก
เพื่อนๆ
Messenger ที่เมืองนอกอะฮะ
เพราะว่ารถจักรยานแบบนี้ที่นิวยอร์กได้ขี่กันเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับผม
ใครรู้ทางที่สุดใครเข้าใจแบบ
อืม
ในเมืองเนี้ยที่สุดตอกซอกซอย
ครับผม
เข้าใจการจราจรอารมณ์การจราจร
โดยที่ ครับ ไม่มีการแข่งขันก็คือ checkpoint ไปตามจุดแต่ว่าไม่กำหนดกติกาว่า จะไปทางไหนก่อนไปหลังไปเส้นไหนก็ได้แล้วแต่ครับผม
เริ่มจากการแบบใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในหน้าที่การงานในการส่งของจริงๆ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วมาพัฒนาเป็นการแข่งขันโอ้โ
ใช่ฮะ
โอเคนี่ไม่ธรรมดานะพี่นี่
ห ครับผมเคยดู
เนี่ยแต่ผมไปสืบมาแล้วว่าคุณเก่งศักดิ์ใหญ่เนี่ยชนะที่สองเนี่ย
YouTube อยู่
ชื่อจริงทำไม
ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะ
เออใช่เห็นเขาบอกว่านะครับ
เออ ทำไมมันชนะกันแบบขนาดนั้นอ่ะ
ทำไมความห่างของระยะเวลาหรือเทคนิคหรือมีอะไรพอจะบอกเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าเทคนิคเขา
อ่า
เราใส่มอเตอร์หรือเปล่า
ทำยังไง
เบรกก็ไม่มีอ่ะ
ก็มีเอาขึ้นมอไซค์บ้างบางครั้งอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
เอาละครับ
มันก็อาจจะต้องวางแผนดีๆอะครับนิดนึงว่าจะไปทางไหนก่อนต้องตัดสินใจ
คือ
หารูทไว้
อ๋อ
มันเป็นฟรีเส้นทางที่ไปให้ถึงจุดยังไงกัน
ใช่
ครับ
ต้องรู้เส้นทางต้องเตรียมการอย่างดี
ครับ
แล้วเรามาต่อกับ โมแล้วกัน
ครับผม
เออโม
คนนี้ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีจักรยานเยอะหรือยังไงคุณโมลองเล่าให้ฟังว่ากี่คันเป็นยังไงบ้าง
เป็น
หลักๆเลยก็มันสวย
ครับ
นะครับเห็นมันสวยแล้วมันก็มันเรียบง่ายที่สุดนะจักรยานประเภท fixed gear เนี่ย
นี่
ก็
ก็เลยแบบว่าก็เริ่มเก็บมา
ดีนะไม่หล่อนะดีนะจักรยานไม่หล่อ
กี่คัน ประมาณ
ผมนับได้แค่23หลังจากนั้นก็ไม่นับแล้ว
ฮะ
โอ้โห
จากนั้นก็ไม่
เยอะกว่าร้านผมอีก
นี่คือ fixed gear อย่างเดียว
ใช่
โอ้
มีหมอบมี time trial ด้วยครับครับผม
อ๋อมีหลายประเภทก็คือ
โอเค
ครับแต่ว่าหลักๆเลยก็คือ
ชื่นชอบ
fixed gear
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวมาดูทำไมวันนี้ถึงเอาคันนี้ออกมาคันนี้มีความพิเศษยังไงชอบสุด
อ๋อคันนี้ชอบสุดนะฮะ ครับเพราะว่าคันนี้ที่มา
story เป็นยังไง
ลากออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมฮะโอ้โหนี่คือคันโปรด
ครับผม คันนี้มันในตอนนั้นนะผมหลับแล้ว
อ้าว
และเมียผมเป็นคนกดประมูลมาได้
โอ้โห
อ๋อประมูลเอามาด้วย
ครับแต่คนจ่ายตังค์อะคือผม ก็เลยแบบเอ้ยเนี่ยแหละ
อ๋อ
แสดงว่าเมียผมอะ
แสดงว่าราคาต้องเดือดพอสมควร
ใช้ได้ <laughs> ครับผม
แล้วถามคุณโมเพิ่มเติมว่า คุณแฟนหรือคุณเมียครับ
ครับผม
ปั่นด้วยไหม
ก็ก่อนหน้านี้ก็ปั่นครับแต่วันนี้พอดีแบบเพิ่งคลอดลูกลูกยังเล็กอยู่นะครับก็
อ๋
พี่แต่เดี๋ยว
พักแป๊บหนึ่งก่อน
อแฟนก็ปั่น
ข
ครับ
อถามหน่อยสงสัยมานานแล้วไอ้ King of Alley Cat เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
อ่า
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรเดี๋ยวขออีกรอบ
ยัง <laughs> ยัง
คือมันงงว่ามันจะเร็วได้ไงในเมื่อรถมันไม่มีเบรกแล้วผ่านการจราจรเยอะๆอย่างนั้นมันจะเร็วยังไงอ่ะ
เป็นยังไง
คือสงสัย
สงสัยอ่ะ
ถ้าเทียบกับ road bike นี่ว่าจะ
รถไว้มีเบรกมันน่าจะปั๊บปั๊บปั๊บ
fixed gear นี่คุณไหวเปล่า
โอ้ย fixed gear ผมไหว
ไหวเหรอ
ผมสาย touring
เอางี้เดี๋ยวก็คือคุณอยากจะลองมา
ผมว่า
ผมท้าชก
โอ้ถ้าถามแบบนี้
จะท้าไฟกัน
คืออ๋อมากอย่างไงเดี๋ยวเชียร์ให้แมวเนี่ยสงสัยว่า วัดกันเนี่ยสู้เปล่า
ครับ
เฮียต้องไปแข่งกับเขาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเดี๋ยว ไอเรื่องแข่งไม่แข่งเดียวตอนนี้ผมมีนัดต่อผมพาพวกพี่ๆหลายๆคนมาที่เนี่ยผมอยากจะให้เจอในสิ่งที่เรียกว่า fixed gear แบบเทพแบบแปลกๆแบบเต็มที่
ยังมีคนมาอีกเหรอครับ
มีครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูสายที่ว่าสายจี๊ดนะเดี๋ยวดูสายวินเทจที่หล่อๆสวยๆงดงามงดงามเป็นยังไงนะ
โอ้โหเดี๋ยวขอดูงั้นเดี๋ยวการแข่งขันเอาไว้ก่อนนะครับ
เอางี้เดี๋ยว แข่งขันเดี๋ยวว่าอีกทีเดี๋ยวไปกับผมกันดีกว่า
อ่ะ ไปดูกันดีกว่าครับผมอ่ะไป
เดี๋ยวเขาจะรอนานมาพี่ทางนี้นะครับ
อยากเห็นรถเปอร์สูตรด้วย
อ่ะเฮ้ย
Life Cycling เติมชีวิตให้ทุกวัน